ผักกันจ่อง ซิมซิม ครับผม มิว แต่อีตนเว้ย เอารถคันใหม่มาดู นั่งไหม อยากขี่รถ รถคันน้อยโพด บึนบึน บายสบายดี วันนี้มาพบกับซองโบอิ้งเวียงจันทน์ วันนี้เราสิพามาเฮ็ด แจว ผักกาดจ่อง อันนี้ก็จะเป็นผักกาดจ่องเนาะ ผักกาดจ่อง เราสิได้มาตัดเป็นน้อยๆ เพราะว่าเราสิคั่วเอา คั่วให้มันแห้งหน่อยหนึ่ง เราสิมาตำแจ่วอันผักกาดจ่อง นี่เราก็ได้แล้ว อันนี้เราก็สิเจือนขาไก่ เจียนขาไก่แล้วก็เจียนมะเขือ เจียนขาไก่ อันนี้เราก็ใส่มะแขวน อันนี้แจ่วเราก็จะมีหมากแคนแล้วก็หมากเผ็ด แล้วก็มีผักเทียม หอมแดงเนาะ แล้วก็ตามด้วยผักกาดจ่อง ผักกาดจ่องเอาลงบัดท้าย เดี๋ยวมาตำตัวนี้ก่อน เอาเกลือใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยแป้งนัว ตำเนาะ แล้วก็เอาผักกาดจ่องลงใส่เนาะ เอาผักกาดจ่องลงใส่ ซิมซิม
แช่น้ำปลาหมดมือจนเค็ม แล้วตัวนี้
เมนูของเราในมื้อนี้ก็เนาะก็มีทอดขาไก่แล้วก็แจ่ว แจ่ว แจ่วผักกาดจ่อง แล้วก็จะมีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆ
อยากกินขาไก่ อาอิโนโมโตะ
อ้าว
แบ่งแจ่วไอ้ลิงแบ่งแจ่วให้ป้าตุ้ย
เอาสิแบ่งไปใส่
ใส่จานให้เด้
แซ่บ
เอาตัวใด
เอาตัวจาน ให้ป้าตุ้ยชิมเขาใส่มะแขวนนั่นเราบ่มักเราบ่มักใส่มะแขวน
เจียวหยัง
แจ่วอันหยังเกาะ
เอาไว้นี่ก่อน
ผักกาดจ่อง เอาไปให้เราเลยจังไหนเราสิอิ่มข้าว
มันยังบ่อยาก
เอาไปเอาไปให้เรา
ไม่ใช่หลายตุ้ย
ไป
นะ นี่นี่นี่ มากินข้าวจ้ะขาไก่เนี่ย
กินแต่ขาไก่
แซ่บดี
ซิงเกิล
เบิ่ง
คุณซิงเกิล คุณหูตูบเบื้องเดียว คุณซิงเกิล หลับตา
อายมีบ่อาย
ว่าบ่ได้เบิ่ง บ่เคย
อายมีบ่อาย
เบิ่งบิวกิน กินมะเขือม่วง
อาย อายมีบ่
มีบ่อายอายอายมีบ่อายมีบ่อายมีบ่
ไผบอกสอนเดตี
รถ อยู่ใส่รถรถวิวใส่
นิสัยบ่ดี
อายมีบ่อายอาย
มีอาย ไว้ตรงโป้งอันนี้นะ สูงเขาหน้าเลยจ้ะ
เออ
มาฮอดนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อน ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปอ้อมกันได้เด้อ บ๊ายบาย ขอขอบใจที่รับชม